เฮ้ยซอมบี้มาว่ะ นี่เพื่อนเราคนดู กระสุนแม่ง กระสุนแรงอยู่นี่คันอันนี้ กระสุนลูกซองเลยเหมือนมันเป็นเหมือนเป็นปืนแบบหัวลูกซองนะท่านผู้ชมนะ เต็มเลยว่ะซอมบี้แถวนี้เราต้องเข้าไปข้างในนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะเข้าไปจัดการซอมบี้ซะหน่อยเนี่ยคนดูนะ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The Darkest Day นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวเอาชีวิตรอดมาใหม่นะท่านผู้ชมนะบนโทรศัพท์มือถือนะฮะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำใจใต้คลิปไปโหลดมาเล่นกันได้นะจ๊ะคนดูนะ <laughs> อันนี้ก็วิธีการโหลดนะครับอย่างแรกนะท่านผู้ชมนะก็ย้าย store ไปที่ ประเทศเกาหลีนะท่านผู้ชมนะเกมนี้มันเปิดทดสอบอยู่ที่เกาหลีนะครับย้าย store ไปที่เกาหลีแล้วก็โหลดมาได้เลยครับมีเล่นแค่ Android นะท่านผู้ชมนะผมสอนวิธีการลงไว้แล้วด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะจ๊ะมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆวู้ฮู้นี่เราก็จะไปคุยกับเจ้าตัว เอ็น พี ซี ตรงนี้หน่อยนะครับอันนี้เรามาเหมือนว่าเรามาสร้างวงสร้างบ้านทำที่ทำอะไรไว้นะท่านผู้ชมนะเกมนี้เป็นแบบว่าเอาชีวิตรอดและ Survival Zombie Open World นะครับท่านผู้ชมเล่นบนมือถือนะจ๊ะบอกก่อน หล่อเหลกระเทบ้อง โอเคคุยให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมอ่ามา Max Burn โอเคกด Repair ตรงนี้โอเคมีอะไรอ่ะตรงนี้อ๋อนี่ตรงนี้ซ่อมอาวุธนะครับเรา Repair อก่อนนะนี่ซ่อมอาวุธนะครับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ซ่อมอาวุธได้นะมันเหมือน State of Decay จังวะนะครับมีระบบนี้ด้วยนะระบบ Repair แล้วก็สร้างพื้นที่อะไรเนี่ยเหมือนเหมือน Lost Light เลยอะนะคล้ายๆ Lost Light ไปเดินไปก่อน อาซีเดอร์วอน คุยกับจิมมี่แฮนคุกก่อนจิมมี่เอายังไงดีเพื่อน ที่นี่มันมาไกลเกินไปแล้วนะ เฮ้ย คุยก่อนนะครับคุยกับ เอ็น พี ซี คุยแบบหล่อที่หลีท่อหล่อเลยก่อน เฮ้ยโอ้โหมีอะไรขึ้นมาครับ อ๋อเราเราควรที่จะไปสร้างของอะไรพวกนี้ก่อนนะครับนี่มีแบบทิศทาง เอ็น บี ทรง เอ็น พี ซี อะไรพวกนี้ขึ้นด้วยนะเออนี่เป็นภารกิจนะครับที่หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop ไลน์ at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop เราต้องทำนะฮะคุณดูนะเฮ้เฮ้ easy เอาล่ะไปกันต่อเลยนะครับคนดูโอ้โหอยู่ตรงไหนเนาะที่ดีเนาะ <laughs> ถึงเวลาเดินลุยกันแล้ว Come on baby อ่าอ่าไปลุยฮะนี่มีจุดนี้จุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้คืออะไรนี้เออ เฮ้ยเอาล่ะคนดูกดเปิดของก่อนละกันเฮ้ยมีอะไรเก็บไหมนี่ นี่มีอะไรโหจูดล็อกเกอร์โอเค คืออะไรอ่ะ เก็บปืนมาใส่ก่อนนะคนดูนะ โตอนี่คืออะไร register เหรอคืออะไร ไม่เข้าใจ มันคืออะไรเมื่อกี้นี้ให้เราได้กดใช้งานโอเคไปต่อครับ ฝั่งนี้นะฮะ อ่าแม็กซ์เบิร์นโอเคคุยกับแม็กซ์เบิร์นก่อนนะ จิมมี่ say very good มาดิ คืออะไรอ่ะอุ้ย อะไรอ่ะอ๋อเราต้องออกไปข้างนอกนะครับไปลุยกับเพื่อนสักหน่อยแป๊บนึง reload กระสุนก่อนนะครับ ไปเลยเดี๋ยวเรา จุดนี้นะครับต้องเข้าไปฟาร์มนะฮะ เอาว่ะ เฮ้ยซอมบี้มาว่ะ นี่เพื่อนเราคนดู กระสุนแม่ง กระสุนแรงอยู่นี่คันอันนี้ กระสุนลูกซองเลยเหมือนมันเป็นเหมือนเป็นปืนแบบหัวลูกซองนะท่านผู้ชมนะ เต็มเลยว่ะซอมบี้แถวนี้เราต้องเข้าไปข้างในนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะเข้าไปจัดการซอมบี้ซะหน่อยเนี่ยคนดูนะ เอาดิเอาดิ เอาไปครับ เปิดประตูเข้าไป มาว่ะ โอเคนะท่านผู้ชมนะมาว่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปยิงซอมบี้ข้างในกันต่อเลยนะท่านผู้ชมเฮ้ยเข้ามาหาของ มีซอมบี้แถวนี้โอ้ยยังไงตัวนึง เออหัวแตก ตัวตีเกอตึงอ่ะ ผมว่าผมควรเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นปืนพกดีไหมวะคนดูเปลี่ยนเป็นปืนพกดีกว่านะ ใส่ปืนสองเนี่ย equip ทูแล้วกัน แล้วก็อันหนึ่งอันนี้ก็ผมจะใช้เป็น equip หนึ่งนี่เห็นไหมเปลี่ยนปืนได้นะท่านผู้ชมนะอันนี้ โอเค มามันให้ไปหาของอะไรแถวนี้เหรอ อ๋อให้มาสำรวจนี่เฮ้ยมีกล่องเก็บของอยู่แถวนี้อยู่คนดูโอเคเลย very good เอาว่ะเอาว่ะเอาดิเอาดิเก็บของก่อนนะครับ โคตรเท่โคตรตึง loot ของครับโอเค วู้ฮู้ไปลุยต่อฮะ อันนี้พี่เล่นบน อาร์ โอ จี Phone เจ็ดนะถ้าต่อเมาส์คีย์บอร์ดเอานะครับ แล้วก็ใช้แอปเจ้าตัว Panda Mouse Pro นะเฮ้ยเหมือนมีซอมบี้แถวนี้ว่ะ โอเคล่วงอยู่ล่วงอยู่คนดู เอาเปิดของแถวนี้ก่อน รูทของเสร็จครับไปต่อฮะ เอาว่ะเอาว่ะโหดจัดมาว่ะคนดูมันให้กลับไป อ่าที่บ้านแล้วนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ กลับไปที่บ้านกันนะครับ <coughs> เย่ เอาใช่เหรอตรงนี้เหรอ ฝั่งนี้ที่ฝั่งนี้นี่เอ้ยแต่มันเริ่มมืดแล้วนะคนดูนะเปิดไฟฉายก่อนละกัน จิมมี่ให้มาคุยกับจิมมี่สักหน่อยนะครับ คุยกับจิมมี่ก่อน โอเค ไปฮะทีนี้ ฝั่งนู้นนะฮะ ไปคนดูขึ้นไปด้านบนนะครับ วิ่งไปก่อน เย่เย่เย่ โอ้ยมีซอมบี้แถวนี้อยู่ โอ้ปืนพกไม่แรงเลยอะ แต่มันกระสุนมันเยอะนะครับคนดูนะเอาเป็นปืนพกก็ได้ รู้สึกว่าเราจะเห็นของอยู่นะโอเคได้เนื้อเก็บ <laughs> เอาเนื้อซอมบี้ไปทำไมวะถามก่อน ว่าแต่ฮิก มาอ๋อ security โอเคตรงนี้จุดนี้เปิดนะครับท่านผู้ชมนะ นี่เปิดพื้นที่ปลอดภัยสักหน่อยแป๊บนึงผมปั๊บปุ่มก่อนครับ high button หมดแล้วนี่ yeah very good เชดมาแล้วว่าพื้นที่ใหญ่นะคนดูนะ ขอเทรขอเติงเลยครับฟู อันนี้เป็น map นะหู map ถือว่าใหญ่เลยนะคนดูนะนี่ นี่เปิดโอ้โห map ใหญ่จัดผมพูดเลย <laughs> อันนี้แค่ closed beta อันนี้มันอยู่ในช่วง beta นี่คนดูนะดู backpack กัน skill เราน่าจะเสริมแล้วนะครับเออมาดูก่อนนะครับมันมี skill เสริมอะไรบ้างนะตอนนี้นะอ่าอันนี้ disrupt อันนี้ปืน skill shotgun เนาะปืนแรงขึ้นอันนี้อ๋อโอเคโอเคเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ crisis response นี่ก็ได้นะคนดูผมควรแบบเรียนรู้ skill ตัวนี้ไว้นะครับอ๋อ Aggro Point เจ็ด ตัวนี้อ๋อโอเค มันจะมีบอกอยู่นะครับสแกน เฮ้ยแซนดาอ๋อโอเคเวลาใช้ลูกซองมันจะแรงขึ้นนะใส่ลูกซองนะครับอันนี้ โอเคโอ้นี่บวกกระสุนเหรอ โอ้เอานี่เลยดิ นี่เดี๋ยวลูกกระสุน กูดบอย มา ไปตรงไหนต่อจุดนู้นใช่ไหมโอเคไปเดฮาฟู อันกามาเวเนตอานาซาดาวาลอด อันกาลาเวเนอานาซีนาจะชาด เปิดตัวครับ ไป ตื้อตื้อนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูผมเดินสำรวจแป๊บ มาว่ามาว่าต่อกันเลยนะครับคนดูมาคุยกันตรงนี้ก่อนจิมมี่เฮ้ยแล้วใครนอนอยู่ข้างล่างวะเมื่อกี้นี้ ว่าแต่เฮก มาว่ามาว่าเอ้ย ตัวตรึงตัวตรีนี่เห็นไหมเวลาเราใช้เมาส์คีย์บอร์ดมันเล่นมันง่ายนะครับท่านผู้ชมนะเวลาเราเล่นนะครับเฮ้ยมีตรงนี้ว่ะออกไปข้างนอกก่อนนะครับคนดูนะไป let's go let's go let's go เบา เฮ้ย ออกไปตาม quest ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้มันเริ่มเช้าแล้วนะท่านผู้ชมนะเกมนี้มีระบบเช้าค่ำอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ โอเคโอ้เกมแม่งเหมือนอันนี้เลยว่าผมแม่งยังชอบ feel เล่นเกมแบบแนวนี้เลย เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะอ่า เหมือน open world ของเท่คนดู นะฮะ ไปเรา ลุยฮะ เฮ้ยหากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop ไปลุย Let's go Let's go พกปืนมาก่อนคนดูไปผมวิ่งไปตามจุดนี้ก่อนนะครับ เหมือนลอสไลด์จัดๆเลยนะ ถ้ามันทำแบบว่าภาพออกมาสวยกว่านี้น่าจะโอเค ผมคิดว่าน่าจะมีภาษาไทยนะ ผมเห็นแบบในเว็บไซต์มันแบบว่ามีเอ่อลงทะเบียนอะไรพวกนี้เป็นภาษาไทยด้วยนะคนดูเว้ยข้างในซอมบี้เต็มเลย มาดิมาดิอุ้ย เอาดิเอาดิ สวยครับพี่ สวยครับพี่ ตึงๆก๊อดก๊อด ลิงก่อน หัวแตก ยิงทำไมนี่นัดหนึ่งเราเปลี่ยน กระสุนเยอะอยู่นะเนี่ย เนี่ยเวลาผมอัพ skill กระสุนมาแบบว่าเหมือนกระสุนกระสุนผมมันโตขึ้นอยู่นะคนดู ข้างในมีซอมบี้นะตัวหนึ่ง นี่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 ตรงนี้ไหม มีไหมผมเห็นจุดแดงๆอ่ะเอานั่นไง โอเค โคตรเท่โคตรตึงโหลดกระสุนแป๊บ มาว่ามาว่าไป เดินก่อนนะครับ เอมีอะไรอ้อยหาของตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ Very good รูทของก่อนนะครับ ไปจุดนี้ต่อนะครับ Very nice very nice โอเคตรงนั้นน่าจะมีซอมบี้อยู่เยอะนะนี่เราอยู่ในท่ามกลางแบบหุบเขาเลยนะคนดู มี stamina เลยนะนี่ stamina เราสีฟ้าเนี่ยคนดูนะ ไปคนดู เฮ้ boy นี่เรากลับมาที่บ้านแล้วนะเฮ้ยเราลืมปิดประตูไว้ป่ะคนดูปิดประตูไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวซอมบี้มา <laughs> ซอมบี้มาตุ๋ยตูดอีก สวัสดีครับฟรี สวัสดีจิมมี่ เออฉันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะในวันนี้เนี่ย โอเคเฮ้ยโอ้เพื่อนเราลุกขึ้นมาแล้วไอ้นั่นมันมันนอนตุยนะ ปลุกอันนี้ขึ้นมาได้นะครับเอ้ยแต่ว่าแนวแบบคล้ายๆ State of Decay เลยนะคนดูมีแบบมาสร้างแบบพื้นที่อะไรพวกนี้นะเออเออใช้ได้ใช้ได้ระบบเกมแม่งคล้ายๆกันอยู่ โอเคเฮ้ยได้เสื้อใหม่คนดูเปิดแท็บดูก่อนเลยเสื้อ อ่านี่มีบวก defense ด้วยนะท่านผู้ชมนะ defense ยี่สิบสี่บวกขึ้นมาสี่นะครับโอเคใช้เลย yeah very good นี่ใส่หมวกตัวตรึงนะ ระบบอ่า skill ผมอัพ skill ก่อนนะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ammo management ลีนโอ้นี่บวกยังไงบวกโอ้นี่บวกขึ้นมานะครับ ผมเอากระสุนวางให้เยอะก่อนดีไหมอันนี้คือบวกอะไร angle point ลบเจ็ดเหรอ ability skill lean โอเคโอเคเอานี้ก่อน นี่ผมอัพมาลงมาแบบเป็นสายแบบกระสุนนะกระสุนเยอะซะหน่อย จากพันห้าไปเลยโอ้ได้อยู่ได้อยู่คนดู เพื่อเราให้ไปฝั่งไหนฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมนะ สวัสดีลุง คุยให้เรียบร้อยก่อนนะครับนี่ลุงแม่งตึงจัดเลยอ่ะ โอเคอุ้ย มาไปต่อครับ ที่เราจะไปทำ quest อะไรมันบอกว่าหา obsidian อลูมิเนียมนะท่านผู้ชมนะ quest มุมบนขวามือตรงนี้นะครับมุมบนขวามือตรงนี้นะครับ โอเค obsidian อลูมิเนียมนะไป อาซีนดาซอ เฮ้ยแต่ที่จริงเราคุยกับ เอ็น พี ซี พวกนี้ได้ไหมวะ เออคุยได้อยู่นะ จิมมี่แฮนคุก โอเค นี่มี save ด้วยนะท่านผู้ชมนะ save เราติดไว้ อ่า very good man อ่าว่าผมชอบแบบ feel นี้จัดเลยนะ ขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อย โหดจัดจัดโหดจัดจัดคนดู นี่ปล่อยมือได้นะครับคนดูนะ วู้ขอถ่ายรูปไว้หน่อยถ่ายรูปไว้หน่อยอ่าโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมอ่า Darkness อ่าไม่ใช่ Darkness Darkest นะท่านผู้ชมนะ Darkest Day นะครับเป็นเกมแบบว่าแนวเอาชีวิตรอดบนโลกที่ล่มสลายนะครับจากซอมบี้นะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นเกมมือถือนะครับเปิดเล่นในส่วนของมือถือ Android ก่อนนะมันอยู่ Store อ่า Store เกาหลีนะฮะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดไปเล่นนะครับวิธีการก็คือย้ายไปเล่น Store เกาหลีนะท่านผู้ชมนะอืมเนาะ ผมจะแปะลิงก์โหลดไปให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปพร้อมวิธีการดาวน์โหลดนะครับประมาณนั้นเลยเนาะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง LINE Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย